แต่ก็แบบทางพุ่นก็ยัง สิว่าแนวใดอะ ก็รู้สึกว่าเขาก็บ่โอเค ก็เลยแบบ ตัดแล้วก็เริ่มใหม่อีก <chuckles>
เขาบ่โอเคในเรื่องใดนะ
หลายๆเรื่องน่ะ
คือ เกี่ยวกันอยู่บ่เรื่องที่ว่าไปมาหากันบ่
แล้วก็ ยุติผู้นั้นเนาะ ก็เริ่มใหม่อีก
ซั้นบ่จั่งเครียดนะ
<laughs> ซี้แหละหลินถึงบอกว่าเวลา ลมกับไผสักคนน่ะเนาะเวลาเราสิจริงจังสิเบิ่งดีดอบัดทางเขาบ่โอเคหั้นเดะซั้นสิว่าบอกให้คุยหลายๆคน
แล้วบัดนี้หาทำใจได้ละบ่
ก็โอเคแล้วล่ะ
แน่ใจ
แม่นเพราะว่าเขาแบบเราเข้าไปอยู่ในป่าเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้วแบบเราคิดทบทวน แล้วก็แบบโอเคละ
เริ่มโอเคแล้วเนาะ
แม่น
แต่ยังบ่ร้อยทุกคนเลย สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี FC ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้กับพา FC เบอร์ทุกคนเดินทางมาหาน้อง น้ำฝนหรือว่าน้องลินลินเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าตอนนี้สาวบุนเปี่ยงก็เดินทางมาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ว่าสาวบุนเปี่ยงลงคลิปเพิ่นล่าสุดเนาะก็หามื้อหกมื้อที่ผ่านมา ว่าน้องเพิ่นก็ได้ข้ามไปที่ฝั่งไทยว่าซั่นซะ มาที่นี่ก็คือ FC หลายท่านเพิ่นก็ทักแชทเข้ามาโดยความแบบว่าเป็นห่วงเป็นใยน้องเพิ่นหั้นแหละเนาะก็คือปกติ บามื้อนึงเนาะสาวเปียงก็อาจจะแบบว่าลงคลิปน้องติดๆกันหั้นนะเลยที่นี่หาบ่ได้ลงคลิปน้องโดนบัดนี้ FC ก็เลยสงสัยว่าทางน้องนี่หาไปไทยอหลีบ่ไปแบบว่าไปเวียกไป เล่นไปหยังไปเลยบ่บ่ได้กลับมาบ้านมาเฮือนบ่หั้นนะ คือบ่เห็นลงคลิปว่าซั่นซะ แต่ที่นี่ก็คือสิ มาสัมภาษณ์น้องละเพิ่นเนาะ <laughs> ก็สิมาสัมภาษณ์น้องละเพิ่นทุกคนเลยฮอดเพราะว่าฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้วเนาะมื้อนี้เพิ่นอยู่เฮือนบ่ได้ออกไปไร่ไปนาก็สิมาฟัง ความคืบหน้าของเพิ่นแน่เนาะและก็สิมาให้ทางน้องเพิ่นชี้แจงว่าเป็นแนวใดคือช่วงนี้คือบ่ได้ออกคลิปเนาะไปไทยบ่ไปไทยบ่ทันมาบ่หรือว่า หรือจั่งใดหั้นแหละเนาะทุกคน โอเคเป็นแนวใดก็มีแต่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวเปียงเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจสาวเปียงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคน โดย <laughs> ไปเข้าไปโอบไปลมกับน้องน้ำฝนกันเลยทุกคน บรรยากาศอยู่เฮือนอยู่ซานของน้องลินลินเพิ่นเนาะทุกคน เป็นครั้งที่สองที่ว่าเราได้มาถ่ายทำน้องเพิ่นอยู่เฮือนเนาะ เออ ก็บรรยากาศก็ เย็นๆอยู่ทุกคนเลยเพราะว่าเฮือนเพิ่นมีต้นไม้ต้นตอกเนาะเฮือนน้ำฝนเฮือน น้องน้ำฝนนี่ค่อนข้างว่าแบบเป็นคนดุหมั่นขยันเพียรได้ทุกคนเลย รู้สึกว่าอยู่ไร่กับอยู่ไร่อยู่นาก็มีแต่เครื่องปลูกของฝังเนาะเข้ามาบ้านมาเฮือนก็เบิ่งในนี่แบบมีแต่เครื่องปลูกของฝังแล้วก็ นี่แหละซอยไม้ขายนำ ตามที่ว่าสาวเปียงสังเกตได้เนาะทุกคน อ่ะ พี่จะเข้าไปหาน้องเพิ่นก่อนทุกคนเลย
แม่นอยู่ว่าแล้วว่าจะแต่ว่าเฮานะต้องเอาคำถามที่มันแบบมีประเด็น
สบายด
สีบายดี
โดย
เป็นแนวใดบ่ได้พ้อกัน
<laughs> เห็นหน้าน้องน้ำฝน <laughs> เห็นหน้าน้องน้ำฝนอย่าหัวเนาะทุกคน
ว่าหยังเลยบัดนี้
เป็นอะไรช่วงนี้หายไป FC เพิ่นฝากมาถามว่าหายไปไสตั้ง4-5มื้อ
เข้าป่านี่เข้าป่า
หนีเข้าป่า
แม่น <laughs>
โอ้ บ่แม่นบ่ไปค้างอยู่ไทย
บ่ไปค้างอยู่ไสล่ะ
เออยันว่ามีนัดแล้วก็เลยแบบไปเลยนะไปค้างอยู่ไทยเลย
บ่มีบ่มี
<laughs> อันที่หายไปหลายมื้อนี่คือเข้าป่า
แม่นแม่น
เข้าไปยังบัดนี้
เข้าไป อันอ้ายเพิ่นสิแทกนาเฮ็ดสวนมันหั้นนะ ก็เลยเข้าไปเบิ่งแล้วก็เข้าไปซอยถางแล้วก็เอาฟืนมาเฮ็ดถ่านจั่งซี้
บ่ได้ไปไสเนาะ
บ่
ตอนที่ว่าไปไทยหาได้ค้างคืนอยู่บ่
บ่ได้ค้างเดะเขาเจ้าว่าบ่ให้ค้างก็เลยบ่ได้ค้าง
เตรียมชุดเตรียมหยังไปเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อย
<laughs>
<laughs> ก็ต้องกลับมาคือเก่า
ว่าสิไปนอนตบยุงนะ
แม่นว่าสิไปนอนตบยุงจักคืนหั้นนะ
เออแล้วมาที่นี่ค่ะ เพิ่นบ่ให้ค้างก็เลยกลับมา
แม่น
ไปกับไผมื้อน่ะ
ไปกับหลานแล้วก็กับแม่ก็คนในบ้านหั้นแหละ
คือเก่าสามคน
แม่น <laughs> สามคนแหละเนาะ
เป็นได้ใดแบบว่าการเดินทางก็คือเป็นตาย้านนี่บ่
ก็บ่เดะ
ขี่ ขี่เรือขี่หยัง
ก็บ่เนาะเพราะว่าคนแบบว่าเคยไปแหน่หั้นนะก็เลยบ่ค่อยคิดย้านปานใด
อืม ก็โอเคอยู่เนาะ
แม่น
FC เพิ่นนั่นแหละเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยโอ้ยเพิ่นก็ตั้งทักเข้ามาถามอยู่ได้
แม่นบ่ถามว่าแนวใด
บ่แม่นว่าคอมเมนต์ได
ถามว่าแนวใดเอ่ย
ถามว่าว่าอัน อิหยังก็รบกวนสาวบุญเปียงไปเบิ่งน้อง ลินลินให้แหน่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นเป็นจั่งใดบ่เห็นออกคลิป
<laughs>
4-5มื้อแล้วหั้นนะเพิ่นไปไทยเลยบ่หรือว่าแนวใดหั้นแหละเพิ่นเป็นหยัง
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
ก็คือช่วงนี้แบบลินก็ค่อนข้างที่จะมีหลายๆเรื่องให้เครียดเนาะก็เลยแบบรู้สึกแย่อิหยังก็เลยอะหาทางเข้าป่าเพราะว่ามันเป็นที่แบบสงบแหม
อืม อืม อ๋อ
เวลาลินเครียดหยังก็พู้นแหละ หาเข้าป่าเข้าไปหาขุดกะปงกะปูในป่าพู้นแหละ
เครียดเรื่องผู้บ่าวบ่ มีส่วนเลยนะ
<laughs>
ตัดสินใจบ่ได้ว่าสิเอาไผ
มันก็มีส่วนหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็มันแบบ
แน่น
มีหลายๆเรื่องอยู่
อืม แล้วเป็นจั่งใดเรื่องผู้บ่าวนี่คือเลือกได้แล้วบ่
ก็ยัง
ยังบ่ทันถึกเลือก
<laughs> ยังบ่ทันถึกเขาเจ้าเลือกว่าซั่น
<laughs> อืมเว้าแท้นี่น้องล่ะ
หึ
เว้าแท้บ่หรือว่ามีเล็งแล้วแต่ในใจตอน
ก็มี เล็งไว้ซื่อๆนี่แหละแต่ก็แบบ ทางพู้นก็ สิว่าแนวใดอะ ก็รู้สึกว่าเขาก็บ่โอเค ก็เลยแบบ
อืม
อะตัดแล้วก็เริ่มใหม่อีก <chuckles>
เขาบ่โอเคในเรื่องใดนะ
หลายๆเรื่องน่ะ
คือ เกี่ยวกันอยู่บ่เรื่องที่ว่าไปมาหากันบ่ได้
อันนั้นก็ประเด็นหนึ่งแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างอยู่
อืม
แล้วก็ ยุติผู้นั้นเนาะ ก็เริ่มใหม่อีก
อืม ซั้นบ่จั่งเครียดนะ
<laughs> ซี้แหละหลินถึงบอกว่าเวลาลมกับไผสักคนน่ะเนาะเวลาเราสิจริงจังสิเบิ่งดีดอบัดทางเขาบ่โอเคหั้นเดะ
อื
ซั้นสิว่าบอกให้คุยหลายๆคน
ม ก็เลยอกหักเนาะ
ขนาดแบบยังบ่ได้ปลงใจว่าสิคุยให้กับคนนั้นเดะนี่ยังรู้สึกแย่เนาะ
อืมอกหักตั้งแต่ทันได้เริ่มต้นเนาะ
<laughs> สิว่าซั้นก็ได้เนาะ
อืมรู้สึกว่าตาบ่โปบ่ได้ให้ติเนาะ
บ่นะ
<laughs>
โอ๊ยนอนตื่นสายซื่อๆบ่ได้ให้ดอก
อืมย้านว่า <coughs> ย้านว่านี่แหละเนาะ ก็แบบสิว่าใด คิดว่าสิจริงจังกับเพิ่นเนาะ
แม่นก็แบบว่าเราเล็งไว้แต่โดนเราก็คุยๆกันมาจั่งซี้นะพอเราสิเริ่มแบบจริงจังโยนคำถามคือเอื้อยบอกมื้อนั้นน่ะโยนไป
แต่ อืม อืมอืม
มันบ่คือคิดเอื้อย
หาเอง บัตรเองว่า
<laughs>
<laughs> นั่นแหละเหตุผลที่น้องแบบว่าพยายามแบบคุยให้โดนก่อนแล้วค่อยถามเรื่องนั้นหั้นนะ
มันเกี่ยวกันเขาจะเบิ่ง
อืม
ถ้าโยนเอื้อยบอกว่าลองโยนไปโยนไปแล้วก็เป็นได
คนทางเธอมันไม่ขึ้น
บึ้ม
อ้าว
เธอ
สมมุติว่าแบบ
นั่งเขามาทำไมไปหาจุดทาง
เฮาลม หลายเกินไปหรือว่าลมดนเนาะ
ไปแดงเขาทำแบบนั้น
แล้วบัดทีนี้เราค่อยโยนคำถามไปนี่ แล้วเพิ่นบ่โอเคนี่มันสิบ่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายบ่น้องล่ะ
มันด้วย
ก็แม่นนี่ก็ลองโยนไปแล้วก็ หลายๆคนเลยที่แบบว่าบ่โอเค
ที่จะมาอยู่นำน้องหลานี้
แม่นแล้วก็แบบหลายๆเรื่องหั้นนะที่คุยๆกันก่อนแล้วแบบลองโยนแบบคำถามแบบจริงจังไปเลยแล้วเพิ่นก็บ่โอเคเขาเจ้าแบบรับบ่ได้จั่งซี้หั้นนะ
อืม เพิ่นว่าแนวใดก็ให้เว้าให้ฟังคร่าวๆหน่อยเพิ่นว่าจั่งใด
คร่าวๆก็คือ หน้าที่การงานอยู่ไทยมันดีกว่าอยู่แล้วถ้าไปพู้นนะ มันบ่มีหยังเฮ็ดมันบ่มีหยังแน่นอนจั่งซี้ คร่าวๆ
อืม
แล้วก็มันก็แม่นอยู่เนาะอันนี้ยอมรับ มันก็แม่นแต่บางเทื่อน่ะ
อืม
สิว่าแนวใดอะ ถ้ามาอยู่พี้เนาะถ้า มาแล้วแบบขี้คร้านมันก็บ่ได้หยังอยู่แล้ว
อืม
มันก็อยู่ที่เจ้าของว่าดุมั่นหรือบ่
โดย
ก็อยู่ไทยก็ เฮ็ดแบบมันเป็นงานประจำเด้เนาะ แต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะถ้าสมมุติเจ้ามาอยู่พี่ก็เฮ็ด คู่มื้อคู่มื้อมันก็ได้คือกันพอ จำนวนมันอาจจะลดลงแต่มันก็พอได้หั้นแหละ แต่ก็แล้วแต่เนาะเพิ่นบ่โอเคก็ หาไปเรื่อยจนกว่าสิพ้อคนที่แบบว่าโอเคกับลิ้นเองเนาะ
ก็เสียเซลล์แน่แม่นบ่
แม่น
รู้สึกว่าน้องเพิ่นเสียแบบว่าเสียเซลล์เสียความรู้สึกแน่จักหน่อยนี่เนาะ
<laughs> หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
เวลาโยนไปแล้วเพิ่นรับบ่ได้เนาะ คันเว้าแล้วถามว่าเพิ่นรับได้นี่เพิ่นก็คือบอกว่ารับได้ แต่ถ้าว่าเราคุยกันไปดนคือข้อนี้เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ก็คือมันก็สิได้เสียเวลาทั้งสองฝ่าย
แม่น แม่น
ดังนั้นเรา
ฉะนั้นคือรับบ่ได้ก็คือตัดไปเลย ก็ต้องเริ่มอีกเริ่มใหม่อีก <laughs>
ถ้าบ่มีอีหลีได้ซั้นน้องหล่ะเฮ็ดได้บัด
อยู่ผู้เดียว <laughs> เฮ็ดแนวใดซะ มันบ่มีคู่ชีวิตเนาะ
<laughs> เอาอีหลี <laughs> บ่ยอมไปอยู่นำเขาบ่คันบ่มีคนมาอีหลี
บ่แหละ แต่เขายังบ่ยอมมาอยู่นำเราเราก็บ่ยอมไปอยู่นำเขาคือกันแหละ
อันแล
กดเด็ดนะ
<laughs> เอาแนวนั้นเลยบ่
นอกจากที่แบบว่าเราคุยกันรู้เรื่องเนาะแบบว่าเออไปๆมาๆก็ได้จั่งซี้แบบเออไปพู้นจักเดือนสองเดือนแล้วก็มาพี้
เอาเงินเธอทางไหน มาอยู่ไทยเอา
ก็ต้องเบิ่ง
คือว่าแล้วน้องหล่าว่าถ้าว่าเอากันตอนนี้เนาะ
อยู่เพียง
คือยังไปได้อยู่เพราะว่าเฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่เพิ่นยังโอเค
อยู่เพียง
จักทาง
อยู่เด้
แม่นแม่น
คือมันไม่ตอบ
แล้วบัดนี้ก็ต้องเบิ่งตามสถานการณ์
แม่น
ถ้าว่าครอบครัวบ่ได้มีเรื่องอิหยังก็คือไปได้เนาะ
81492 14
แม่นสมมุติว่า หลายๆปีซะเนาะอีก
81492บ่
2ปีบ่3 ปีไปหน้านี่
914
บ่แน่เนาะอาจจะบ่ได้ไปเลย
9149 เนาะ
เออ
9149
คือน้องหลาบ่ได้อธิบายให้เพิ่นฟังบ่
61630
ก็เว้านี่แหละเพิ่นเลยแบบ
อืม
61630
บ่โอเค
อืม
คือหลินก็เป็นคนแบบว่าจำพวกที่เว้าตรงๆ แบบ
อืม
เว้าตรงไปเลยอะ <laughs> บ่อ้อมอีกเดะเออ
อืม
ตรงนั้นอาจจะเป็นจุดที่ว่าเพิ่นรับหลินบ่ได้
โอ้
เพราะว่าคือเว้าหั้นแหละหลินอะเว้าตรงไปเลยเดะบ่ได้อ้อมบ่ได้รักษาน้ำใจพร้อม
ว่าดอกน้องละ
อ้าวอีหลี
<laughs> คือว่าคุยอันคือว่าไปต่อกันบ่ได้นี่แม่นบ่ได้คุยเลยบ่
แม่นบ่คุยเลย
อ๋อย้านว่าแบบยังมีฐานะอื่นยังมีเยื่อใยกัน
หากบางคนก็ยังมีฐานะอื่นที่แบบว่าเป็นอ้ายเป็นคนรู้จักจั่งซี้อยู่
อืม
แต่กับคนที่แบบตั้งเป้าไว้นั่นน่ะจบเลย
อืมคือน้องลองอันเฮ็ดตามที่ว่าเอื้อยบอกเนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้นะเขาบ่โอเค
แม่น
คือหายไปเลยบัดนี้
ต่างคนต่างหายเลย
<laughs> ກໍເລີຍແບບວ່າເຮັດໃຫ້ຊີຣຽສແດ່ຈັກໜ້ອຍ.
ແມ່ນ.
ກໍເລີຍປົບເຂົ້າປ່າ.
<laughs> ໄປຮິວ ໃຈຈັກໜ້ອຍ.
<laughs> ເນາະ <laughs> ໄປນອນຄິດເນາະ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍໄປເຮັດວຽກເຮັດຫຍັງໄປພ້ອມຈັ່ງຊີ້.
<laughs> ເຄີຍເຫັນຄລິບ ເຫັນຮູບນ້ອງຫຼ້າ ໂອ້ຍ ເພິ່ນເປັນຫຍັງເດ້ວະ ຄືວ່ານອນແບບວ່າຂາຂຶ້ນຫ້າງ. <laughs> ກໍມີຫຼາຍເລື່ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຂະໜາດວ່າບໍ່ໄດ້ພົບກັນສີ່ຫ້າມື້ ກໍຍັງມີເລື່ອງລາວທີ່ວ່າເຂົ້າມາຄ່ອນຂ້າງວ່າຫຼາຍຢ່າງຢູ່.
ແມ່ນ. ຫຼາຍຢ່າງເລີຍເອີຍ. ອາດຈະເລີ່ມຕົ້ນໃໝ່ບັດນີ້ອາດຈະໃຊ້ເວລາແບບໂຄດດົນກວ່າເກົ່າເລີຍລະ. ຂະໜາດນີ້ແບບເຮົາແບບຕັ້ງເປົ້າວ່າ ຈະລົດລົງບ້າງເນາະ ແຕ່ພໍໂຍນຄຳຖາມຄືເອື້ອຍບອກໄປ ກໍຄືຍັງບໍ່ສາມາດມີຄົນທີ່ເຂົ້າມາໄດ້. ກະຕ້ອງໃຊ້ເວລາດົນກວ່າເກົ່າ ເບິ່ງຊົງ ວ່າຕ້ອງໃຊ້ເວລາເບິ່ງແຕ່ລະຄົນແຕ່ລະຄົນວ່າ ເຂົາເຈົ້າເປັນແນວໃດຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ມີບໍ່ຄົນທີ່ແບບວ່າສະເໜີເຂົ້າມາວ່າຮັບນ້ອງຫຼ້າໄດ້ໃນຈຸດໆນີ້ ມີຢູ່ບໍ່?
ມີຢູ່ເດ້ ແຕ່ກະຄືວ່າແຫຼະ.
ນ້ອງຫຼ້າບໍ່ມັກ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ມັກ ກະຍັງແບບວ່າພໍຄຸຍໆເບິ່ງ ແຕ່ວ່ານ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ຄຸຍແຄ່ຄົນສອງຄົນຈັ່ງຊີ້ ກະແບບໝູນວຽນຫັ້ນນະ.
ຍັງຍອມຮັບຄຳເດີມບໍ່ ເລື່ອງທີ່ວ່າຄຸຍຫຼາຍຄົນ?
ຍອມຮັບຄຳເດີມ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ຄົບກັບໃຜເດ້. ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງຄຸຍແຄ່ກັບຄົນດຽວ. ເວົ້າຊີ້ເລີຍເນາະ.
<laughs> ຄຸຍຫຼາຍຄົນນີ້ເພື່ອຫຍັງ? ເພື່ອເລືອກບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ກໍເພື່ອແບບເຮົາໂຍນຄຳຖາມໄປ ແບບຄືເອື້ອຍບອກຫັ້ນແຫຼະ. ເຮົາໂຍນໄປແບບຫຼາຍໆຄົນສາດໄປ ໜີເບິດ.
ເອົາແລ້ວ.
<laughs> ຈາກຄຸຍແບບປົກກະຕິອະ ເຊີງຮັກແພງອີ່ຫຍັງຊີ້ເນາະ ເຊີງຊູ້ສາວຈັກໜ່ອຍ ໜີເບິດເດ້ເອື້ອຍ. ບໍ່ມີຕອນນີ້.
ເພິ່ນເຮັດແບບໃດອະ? ແບບວ່າເຮັດງຽບໆໄປ ແບບວ່າທັກໄປບໍ່ຕອບແບບຊີ້ບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ກະບາງທ່ານກໍເປັນແບບນັ້ນ ບາງທ່ານກໍແບບວ່າຍັງທັກຢູ່ ແຕ່ວ່າກໍແບບຫ່າງເຫີນ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ບອກນ້ອງຕົງໆບໍ່ວ່າເຮັດບໍ່ໄດ້ໃນຂໍ້ນີ້?
ບາງຄົນກໍບອກ ບາງຄົນກໍບໍ່ໄດ້ບອກ.
ແຕ່ແບບວ່າເຮົາກໍຮູ້ສຶກໄດ້ເອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຮູ້ສຶກໄດ້ເອງວ່າເພິ່ນປ່ຽນໄປ.
ແມ່ນ ກໍຄຸຍກັນແບບວ່າເລື້ອຍໆອະ ຄົນເຮົາມັນຕ້ອງຮູ້ຢູ່ແລ້ວ.
ເປັນແນວໃດໃນໃຈ ຄວາມຮູ້ສຶກ ໂດນແບບນີ້?
ກະໂອເຄ ເລີ່ມໃໝ່. ລົ້ມແລ້ວກໍລຸກ. ເຮັດໄດ້ຊະ.
ຢາກຄ້າຍໆ ຄືແບບວ່ານັບໜຶ່ງໃໝ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າກ້າວໄປແລ້ວຫ້າຫົກກ້າວ ກໍຄືກັບມາຢູ່ໃນຈຸດເດີມ.
ແມ່ນ.
ບັດນີ້ອາດຈະໃຊ້ເວລາດົນພໍສົມຄວນເນາະ ກວ່າຈະກ້າວໄປແຕ່ລະກ້າວອີກ.
เพราะว่าข้อนี้เนาะ
ແມ່ນ.
ข้อนี้ข้อเดียว
ແມ່ນ ຕອນນັ້ນຄືແບບວ່າເຮົາຈະ ໄລຍະເວລາເນາະ ທີ່ນ້ອງເຄີຍບອກວ່າຈະຄຸຍກັບຜູ້ໃດສັກຄົນນະ ປະມານປີກວ່າ ຫຼືເກືອບ 2 ປີພຸ້ນລະ. ແລະມັນເກີດບັນຫາແບບນີ້ອາດຈະດົນກວ່າເກົ່າເດ້ເອື້ອຍ ເພາະວ່າຂະໜາດເນີ້ຍວ່າຈະລົດລົງມາແລ້ວ ຍັງເຫຼືອຈັກເຄິ່ງປີຊະ ລອງຄຸຍກັນເບິ່ງ ມັນຈະໂອເຄບໍ່ ແຕ່ລອງສາດຄຳຖາມທີ່ເອື້ອຍບອກໄປກໍຄືແບບຫາຍ ກໍຕ້ອງໃຊ້ເວລາຄຸຍດົນພໍສົມຄວນ ຈຶ່ງຊິໄດ້ຄຸຍແບບເລື່ອງພວກນີ້ກັນອີກທີ.
ຕອນນີ້ນີ້ຄືບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ມີຕອນນີ້.
ຈາກທີ່ວ່າເຄີຍເລັງກໍຫາຍໄປເບິດ ແລ້ວແບບວ່າໜຸ່ມລາວນີ້ເພິ່ນເຂົ້າມາຢູ່ບໍ່?
ຕອນນີ້
ແລ້ວກໍມີຢູ່ບໍ່ທີ່ເລັງໆໄວ້ ແລະສາດຄຳຖາມໄປ?
ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ມີເລີຍ.
ໜຸ່ມລາວນະ?
ແມ່ນ.
ສ່ວນຫຼາຍນີ້ມີແຕ່ໜຸ່ມຢູ່ຝັ່ງໄທ.
ແມ່ນ.
ແລະລອງເວົ້າຄຳຖາມທີ່ວ່າພ້ອມມາຢູ່ທາງນີ້ບໍ່ເນາະ ແລະເພິ່ນກໍຄືຫາຍໄປງຽບໄປ.
ແມ່ນ.
ອ່ະ ຄືໃນຄວາມຄິດຂອງນ້ອງຫຼ້ານີ້ ຮູ້ບໍ່ວ່າເປັນຫຍັງເພິ່ນຄືບໍ່ຢາກມາ?
ໜຶ່ງເລີຍ ໜ້າທີ່ການງານເນາະ. ທາງພຸ້ນອາດຈະແບບວ່າງານປະຈຳທີ່ເພິ່ນເຮັດແບບເປັນລາຍໄດ້ຊະ ມັນສູງກວ່າທາງພີ້ຢູ່ແລ້ວ. ສອງ ອັນນີ້ບໍ່ຮູ້ເດ້ ຕາມຄວາມຄິດເຈົ້າຂອງ ອາດຈະຫຼອຍເມຍມາຄຸຍ. ເພາະວ່າແບບເໝືອນເບິ່ງແບບຢູທູບຈັ່ງຊີ້ອະ ລາຍການເປີດໃຈຫາເນື້ອຄູ່ຈັ່ງຊີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບບາງຄົນອາດຈະໝັ່ນໄສ້ <laughs> ອາດຈະລອງທັກແບບຫຍອກໆຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ຕາມຄວາມຄິດໜູດອກ. ແລ້ວກະຄືສາມເລີຍ ມາພີ້ມັນລຳບາກ. ມັນລຳບາກ ນີ້ແຫຼະ.
ເພິ່ນກໍເລີຍບໍ່ຢາກມາລຳບາກນຳ.
ແມ່ນແຫຼະ ເພາະມັນລຳບາກອີ່ຫຼີເດ້.
ລຳບາກບໍ່ນ້ອງລະ?
ໂອ້
ມາຢູ່ພີ້ຕ້ອງລຳບາກບໍ່?
ແມ່ນ ບໍ່ເຮັດບໍ່ໄດ້. ບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ກິນ ບໍ່ຫາກໍບໍ່ມີໃຊ້.
<laughs> ກໍເລີຍແບບຫາຍາກແດ່ຄົນທີ່ຊິມາສູ້ຊົນໄປກັບນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຄົນທີ່ວ່າເພິ່ນພ້ອມດູແລເຮົາ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ມາຢູ່ທາງນີ້ ມີຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນ ມີຫຼາຍ.
ມີຫຼາຍ ແຕ່ວ່າທາງນ້ອງລິນນີ້ກໍແບບວ່າຍັງຍຶດໝັ້ນໃນແບບວ່າຂໍ້ນີ້ຢູ່.
ແມ່ນ.
ຍັງບໍ່ປ່ຽນໃຈວ່າໄປຢູ່ນຳເພິ່ນກໍໄດ້ຊີ້ນະ.
ປ່ຽນບໍ່ໄດ້ເດ້ເອື້ອຍ ໄປຢູ່ນຳເຂົາເຈົ້າບັດ ອ້າວ ພໍ່ແມ່ໜູເດ້ ບັດນີ້ໃຜຊິດູແລເນາະ ມີແຕ່ສອງເຖົ້າ.
ໃຫ້ເອື້ອຍມາຢູ່ແທນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ເພິ່ນກໍອອກເຮືອນຊານໄປເດ້ ເຮັດເຮືອນໃຜມັນລະເດ້. ມີໄຮ່ນາຕາກ້າເປັນຂອງເຈົ້າຂອງແລ້ວ.
ແລ້ວກໍແມ່ເພິ່ນກໍຫ່ວງບໍ່?
ກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະຫ່ວງ.
ອໍ ແລ້ວບັດນີ້ຫາ ເອື້ອຍຊິໃຫ້ນ້ອງຫຼ້ານີ້ຝາກເຖິງຄົນທີ່ຊິເຂົ້າມາລົມນ້ອງຫຼ້ານີ້ເນາະ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນຮັບຫຍັງແດ່ໃນໂຕນ້ອງຫຼ້າໄດ້?
ຂໍໃຫ້ຍ້ອນໄປເບິ່ງຄລິບເກົ່າໆຂອງເອື້ອຍ ມັນຊິມີທຸກລາຍລະອຽດທີ່ໜູໄດ້ເວົ້າໄວ້ເນາະ. ແຕ່ຊິເວົ້າໃໝ່ມັນກະຍາວ. ຍ້ອນໄປເບິ່ງຄລິບເກົ່າຂອງເອື້ອຍແລ້ວກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນມີຢູ່ແລ້ວ.
<laughs> เริ่มใหม่เนาะ
แม่น
เริ่มใหม่สู่ต่อไปว่าซั่นซะ
แม่น กะนับหนึ่งใหม่
มาเห็นข่าวนี่นะรู้สึกว่าบ่สดใสคือแต่เก่าเนาะ
คือว่าแนวนั้น
คือแบบมีหยังในใจน้องล่ะ
หลายเรื่องอยู่เว้ย
นั่นแหละเนาะ หลายคนนี่อาจเป็น FC ฟันแท้ของน้องเพิ่นนี่อาจจะเบิ่งออก
แม่นบ่
แม่นเวลาที่ว่าเราสัมภาษณ์แล้วนี่เพิ่นเบิ่งสายตาน้องหลาเพิ่นก็ฮู้แล้วว่า น้องหลาบ่สดใสร่าเริงคือแต่เก่าเนาะ เมื่อก่อนนี่อาจจะเว้าไปหัวไปหัวไปก็หัวด้วยความแบบว่า ออกมาจากใจเนาะแต่ว่าอันนี้ทางน้องเพิ่นนี่ยิ้มอยู่แต่ว่าทางในนี่คือมีหยังหลายอัน <laughs> แต่ก็อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีเนาะ
กะอยู่ดีมีแฮงอยู่
ยัง
กะน้ำหนักกะ ลงๆอยู่
อันแหละ
หน่อยหนึ่งเนาะ
เอ้ยขนาดส่ำนี้ได้นี่เนาะ
แม่นขนาดโอ้ ก็เสิร์ที่แบบว่าแบบคบกันจริงจังแล้วแบบเลิกกันไปจังซี่เนาะ
รู้สึกแนวใดที่แบบว่าเฮาโดนเทเฮาบ่ได้เทเขา
กะเข้าใจทั้งเพิ่นเด้ทั้งเพิ่นกะแบบว่าบ่พร้อมบ่โอเคเนาะ กะบ่เป็นหยัง กะแค่แบบ
บ่ได้ฮ้ายบ่
บ่ กะเสียใจเล็กน้อย เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ได้เป็นหยังกันอยู่แล้ว แค่แบบว่าเฮาใช้เวลาคุยนำกันบ่อยๆจังซี่หั้นนะ
ก็เสียใจแล้วก็คิดน้อยใจแน่ว่าเป็นหยังเพิ่นคือรับเฮาบ่ได้เนาะ เพิ่นมาซื้อหมากโมบ่ โอเค เข้าไปขายหมากโมก่อนเนาะ
<laughs>
อ่ะโอเคเนาะ มาแต่ขายหมากโม <laughs> อยู่เฮือนก็มีลูกค้ามาซื้อเนาะน้องละ
แม่นก็มีคู่มื้อเลยแหละ เพราะว่าคนแถวใกล้นี่แหละแบบเขาเจ้ามาซื้อเรื่อยหั้นนะ
เออเขาฮู้เนาะ
แม่น คือคนที่เนี่ย เมื่อวานนี่วะเมื่อวานไปซื้อมาซื้อ
เออ
ซื้อเลย
เออ
แบบติดใจหั้นนะ
เออ คือมื้อหนึ่งเนี่ยขายหลายพันบ่
ก็เป็นบางมื้อเนาะ บางมื้อก็ได้แบบ 40-50 พันหั้นนะบางมื้อแบบเขาเจ้ามาซื้อหลายก็เกือบเป็นแสนอยู่นะ
แต่ว่าพอได้ขายเนาะคันอยู่เฮือนกะ
แม่น
แล้วมื้อนี้น้องละบ่ได้ออกไปนาเลยบ่
ไปไป
ยังสิไปอยู่
แม่นเพราะว่ามีนัดกับสาวแม็กกี้เพิ่น
โอ้สิพากันไปไสบัดนี้
ขึ้นต้นหมากม่วงว่ะ
อย่าว่าได้ขึ้นไปทำใจ
แม่น
เอาเลย
ขึ้นไปทำใจเอ้ยบ่แม่นเนาะ
ขึ้นต้นพร้าวซะ
พอได้กินหมาก
เออพอสิได้กินมา นัดกันถ่ายคลิปบ่
ກະວ່າຊັ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ບໍ່ມີຄລິບຫຍັງເລີຍ ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບຫຍັງເນາະ ຄອມເມັນຫຼືວ່າແຊັດແຕ່ລະຄົນຄືບໍ່ໄດ້ຕອບເລີຍ.
ປາໂຕ ກະເຊີນນ້ອງເພິ່ນຊິອົກຫັກອີ່ຫຼີເນາະທຸກຄົນ.
<laughs> ຢ້ານແບບວ່າມິດໄປຈັກປີໜຶ່ງຢູ່
ຢ້ານຢູ່ <laughs> ກະເຊີນຊິແບບອົກຫັກຈິງໆຈັງໆ ແຕ່ອັນນີ້ກໍອົກຫັກຕັ້ງແຕ່ຍັງບໍ່ທັນເລີ່ມເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ມັນກໍອາດຈະເຮັດໃຫ້ເຮົາແບບວ່າຜິດຫວັງ ແລ້ວກໍເສຍຄວາມໝັ້ນໃຈຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນໆໆ.
ຄົນຕໍ່ໄປກໍອາດຊິກັງວົນແດ່ວ່າເພິ່ນຊິຮັບໄດ້ບໍ່ເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ແລ້ວກະຄົນຕໍ່ໄປອາດຈະໃຊ້ເວລາດົນ.
ອັນແລ້ວ
ບອກເລີຍ.
ໂຕນີ້ແຮງດົນບໍ່ພໍບໍ່?
ອັນນີ້
ຍັງດົນບໍ່ພໍ.
ຂະໜາດແບບຄຸຍກັນຕັ້ງແຕ່ແລກໆເລີຍເນາະ ປະມານເດືອນກວ່າ ຫຼືເກືອບ 2 ເດືອນນີ້ແຫຼະເນາະ. ນີ້ກະເຮົາກະຮູ້ສຶກດີໆເນາະ ຮູ້ສຶກດີຕໍ່ກັນ ແຕ່ວ່າແບບວ່າພໍມັນເກີດບັນຫານີ້ຂຶ້ນ ມັນກະແບບໃຈຫາຍເດ້. ພໍຢູ່ດີໆເຮົາຄຸຍກັນປົກກະຕິແລ້ວບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັນຈັ່ງຊີ້.
ຄືເພິ່ນງຽບໄປ ຫຼືວ່າເຈົ້າງຽບຄືກັນ?
ກະຕອນແລກອະເພິ່ນກະງຽບ ແລ້ວລິນກະໂອເຄ ເພິ່ນຄືຊິບໍ່ຢາກຄຸຍແລ້ວລະ ເຮົາກະງຽບ ຕ່າງຄົນຕ່າງໄປເລີຍແບບ
ເພິ່ນຮັບເຮົາບໍ່ໄດ້ໃນຂໍ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍຍາກໆຢູ່ເນາະນ້ອງລະ <laughs> ຄົນຮັກຄົນມັກນີ້ຫຼາຍ ແຕ່ຫາຄົນທີ່ຊິແບບໂອເຄກັບເລື່ອງນີ້ກໍຍາກ.
ແມ່ນ.
ຄືວ່າແຫຼະນ້ອງຫຼ້າວ່າມານີ້ ມັນຕ້ອງແບບວ່າທຸກຍາກຢູ່ແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ຫັ້ນນະ ໃຜກໍແບບວ່າບໍ່ຢາກລຳບາກອະ ວ່າຊັ້ນຊະ. <laughs> ຖ້າວ່າເອົາເມຍມາຢູ່ນຳ ບັດໃຄແນ່ ລູກເມຍກໍສະບາຍແບບຊີ້ເດ້. ເຮົາຫາເງິນຄົນດຽວກໍກຸ້ມລູກກຸ້ມເມຍແລ້ວຫັ້ນນະ ແຕ່ຖ້າວ່າມາຢູ່ແບບນີ້ ຕ້ອງໄດ້ຫາທັງລູກທັງເມຍແບບຊີ້.
ແມ່ນ.
ນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍຄິດໜັກ <laughs> ນອກຈາກວ່ານ້ອງຊິຍົກຂໍ້ນີ້ອອກໄປ.
ໂອ້ ມັນຍົກບໍ່ໄດ້ເລີຍ ໃຈຈິງກໍແບບ ໂອ້ ບໍ່ມີໃຜດອກວ່າບໍ່ຢາກໄປທາງພຸ້ນແນ່ເນາະ. ແຕ່ທາງພີ້ມັນກະ ໂອ້ຍ <laughs> ມັນກະຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ຖ້າສົມມຸດວ່າລິນໄປເສຍນີ້ ມັນກະບໍ່ມີຄົນຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່.
ແລ້ວບາດນີ້ຫາທຳໃຈໄດ້ລະບໍ່?
ກະໂອເຄແລ້ວລະ.
ແນ່ໃຈ?
ແມ່ນ ເພາະວ່າເຂົາແບບ ເຮົາເຂົ້າໄປຢູ່ໃນປ່າເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ ແລ້ວແບບເຮົາຄິດທົບທວນ ແລ້ວກະແບບໂອເຄລະ.
ເລີ່ມໂອເຄແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ຍັງບໍ່ຮ້ອຍທຸກຄົນເອີຍ <laughs> ເບິ່ງນ້ອງຍັງບໍ່ທັນຮ້ອຍ.
ກະຕ້ອງໃຊ້ເວລາອີກຈັກ 4-5 ມື້ພຸ້ນແຫຼະ ເພື່ອຈະແບບວ່າຟື້ນໂຕເຈົ້າຂອງແບບເຕັມຮ້ອຍເນາະ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ປິດກັ້ນຄົນທີ່ຍັງບໍ່ທັນລົມຕິນ້ອງລະ?
ຍັງ ກະຄືເກົ່າແຫຼະ ກະທັກເຂົ້າມາເລື້ອຍໆ ເພາະວ່າທີ່ແຫຼະ ມັນກະມີຄົນທີ່ທັງເຂົ້າມາໃໝ່ ແລ້ວກະຄົນເກົ່າທີ່ບໍ່ໂອເຄກະອອກໄປຈັ່ງຊີ້.
ຢ້ານວ່າແບບ ໂອ້ຍ ອົກຫັກແຫຼະ ໂອ້ຍ ບໍ່ຢາກຄຸຍໃຜເດ້ນະ ຢ້ານເປັນຄືເກົ່າແບບຊີ້.
ບໍ່ເນາະ ບໍ່ຍອມແພ້ແນ່ນອນນີ້ນະ. ແນວໃດເຮົາກໍອອກມາແບບວ່າເປີດໃຈຫາຄູ່ຊີວິດແລ້ວເນາະ.
ຖ້າວ່າບໍ່ພໍ້ນີ້ຊິລອງຫາຈັກປີ ຈັ່ງຊິພໍ້?
ຫາຈົນກວ່າອາຍຸຊິຮອດ 25 ປີ.
ດຽວນີ້ເທົ່າໃດ?
ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຊິ 19 ເນາະ.
ໂອ້ຍ <laughs> ຍັງຫຼາຍປີຢູ່.
ນັ້ນແຫຼະ.
ຊິບໍ່ພໍ້ບໍ່ເນາະຈັກຄົນ.
ນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າ
ເອື້ອຍເຊຍເນາະ ເອື້ອຍເຊຍ ແລ້ວກໍເອົາໃຈຊ່ວຍ.
ຖ້າຮອດ 25 ປີແລ້ວຍັງບໍ່ມີນະ ເອົ້າ ຈັກຊິວ່າແນວໃດ ກໍຢູ່ເປັນໂສດຕໍ່ໄປເນາະ.
ອ້າວ ຢູ່ເປັນໂສດ ໃຜຊິມາເຮັດໄຮ່ເຮັດນາຊ່ອຍພໍ່ແມ່ບັດ?
ພະຍາຍາມເຮັດເອງນີ້ແລ້ວ ເຮັດແນວໃດຊະ?
ເຖົ້າຄົນດຽວ ກິນຄົນດຽວແລ້ວບັດນີ້. <laughs> ແນວໃດ FC ເພິ່ນວ່າຊິມາຫຼິ້ນຫຼັງສົງການ ເພິ່ນກໍໄດ້ນັດໄດ້ຫຍັງຢູ່ບໍ່?
ຄົນໃດນະເອີຍ?
ວິນບໍ? ວິນຄົນເດີມບໍ? ປະມານນີ້ເນາະ.
ແມ່ນບໍ່?
ຫຼືຊື່ອີ່ຫຍັງແຫຼະ ບໍ່ຈື່ປານໃດ. ຮູ້ແຕ່ວ່າຫຼັງສົງການເພິ່ນວ່າ.
ບໍ່?
ເພິ່ນໄດ້ນັດມາທາງນ້ອງຫຼ້າຢູ່ບໍ່?
ກະບໍ່ເຫັນໄດ້ ຫຼືວ່ານ້ອງບໍ່ເຫັນຂໍ້ຄວາມບໍ່ ເພາະວ່າມັນກະຫຼາຍເນາະ.
ແນວນີ້ແຫຼະເນາະ. <laughs> ຂໍ້ຄວາມຫຼາຍກໍເລີຍເຂົ້າບໍ່ເຖິງທຸກຄົນເລີຍ. ກໍໂອເຄ ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຄືມື້ນີ້ກໍມາແຈ້ງຂ່າວໆ ຫຼືວ່າມາອັບເດດຂ່າວໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຂະໜາດວ່າບໍ່ໄດ້ມາ 4-5 ມື້ ກໍຄືມີເລື່ອງມາອັບເດດຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ. ແລະນ້ອງຫຼ້ານີ້ກໍຄືບໍ່ໄດ້ໄປຄ້າງຢູ່ໄທເນາະ.
ແມ່ນ.
ມາ ກັບມາລາວຄືເກົ່າ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຂົ້າປ່າເຂົ້າດອນ.
ແມ່ນ ເຂົ້າປ່າເຂົ້າດອນພຸ້ນແຫຼະ. ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ແບບວ່າຢູ່ເຮືອນ ຫຼືຢູ່ນາຊ່ວງນີ້.
ໂດຍ ກໍໂອເຄ ມີຫຍັງກໍວ່າຊິມາອັບເດດໃນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະນ້ອງຫຼ້າເອີຍ.
ໂດຍ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.